สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราค่ะนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ 8 กรกฎาคมกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ค่ะ ก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เข้าใกล้ระดับสูงสุดค่ะ นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2554 ค่ะ ซึ่งก็มาจากความกังวลนะคะ เกี่ยวกับแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจค่ะ หลังจากพบตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายใหม่ในสหรัฐยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็เป็นทำให้มีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งก็เป็นผลบวกต่อราคาทองคำค่ะ นอกจากนี้ยังคงมีความตึงเครียดด้านสถานการณ์ทางด้านระหว่างสหรัฐและจีนค่ะ ภายหลังจากที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการเสนอให้สหรัฐยกเลิกผูกค่าเงินดอลลาร์ฮ่องกงกับดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ก็ยังมีหลายฝ่ายนะคะที่มีมุมมองที่เห็นต่างค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าเป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์ค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจใดๆที่สำคัญค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำค่ะ คาดว่าปรับตัวขึ้น ซึ่งราคาทองคำมีแนวรับที่ 1,780 ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ 1,800 และ 1,820 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทมีแนวโน้มที่อ่อนค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ 26,250 ถึง 26,600 บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ Facebook ตามท้ายรายการ พบกันใหม่ค่ะ ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ